สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นที่ฮือฮาเลยนะคะ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันกับกรณีรายงานของ Twitter สรุปสถานการณ์ที่มีการปิดบัญชีที่มีความเคลื่อนไหวในลักษณะของ ไอ โอ เป็นปฏิบัติการทางข่าวสาร ปรากฏว่าในจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย Account นี้เป็นบัญชีของกองทัพเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบหก บัญชี คือระบุมาแบบนี้เลยนะคะ บอกว่าเป็น ไอ โอ ทหารที่ชมกองทัพหนุนกองทัพหนุนรัฐบาล แต่โจมตีฝ่ายค้าน
เออคือผมก็ไปนั่งอ่านเนี่ยนะครับที่บอกว่า เก้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าปิดนะ
อืม อืม
ก็บอกว่า disclosing ก็เปิดเผยว่ามันมี account อะไรแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นคือพอมันไม่มีรายละเอียดเนี่ย
อืม
มันก็อย่างที่รองโฆษกอย่างโฆษกทบก็บอกว่ามันพูดลอยๆอย่างนี้พอพูดไอ
ค่ะ เออก็อืม
โอ เนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นในเชิงลบอะ
ใช่ คือแล้วมันไม่ได้มีการระบุตัวตนด้วยไงคะ
แต่ แต่เรื่องการทำ ไอ โอ ทำความเข้าใจข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะครับการใช้ ไอ โอ ในส่วนของ โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง
ค่ะ
Twitter เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แพร่หลายกระจายมาก
อืม
แล้วพออ่านในส่วนที่ทาง Facebook ก็ชี้แจงเนี่ยคือไม่มีรายละเอียดเลย
ทาง Twitter อา
แล้วก็พูดในส่วนว่าเนี่ยมี เก้าร้อยยี่สิบหกเขาก็ไม่ชัดเจนว่าปิดหรือไม่ปิดอย่างไรนะครับแล้วอันเนี้ยมันก็มาในช่วงที่ก่อนหน้านี้คงจำกันได้นะครับว่ากระทรวง ดี อี เอส เนี่ยก็มีการทำเรื่องไปถึงทางโซเชียลมีเดียทั้ง
ค่ะ
Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ Twitter เนี่ยครับในเรื่องการโพสต์ข้อมูลข่าวสารที่มันอาจจะเป็น fake news เป็นเท็จไปหมิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็คำสั่งศาลก็มีสั่งให้ พวกนี้ครับต้องลบ account พวกนั้นออก
อืม
อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นการตอบโต้กันไหม
ค่ะ
ในเชิงของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลเองก็มองว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือเหมือนกันเพราะว่าไอ้เฟซอวตารชื่อปลอมที่มีทั้งใน Facebook ใน Twitter เนี่ยมันมีมากมายเลยแล้ววันนี้คุณบีพุทธิพงศ์เนี่ยก็มาตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่าเอ้ก็แปลกใจเหมือนกันที่ว่า
ค่ะ
Twitter ออกมาแล้วก็ไม่ได้ลงในรายละเอียดมันก็เลยทำให้สังคมมองภาพลักษณ์ในส่วนของกองทัพเนี่ยนะครับก็มองไปว่าเอ้เป็นเป็นในด้านลบไปเพราะพูดถึง ไอ โอ เนี่ยนะครับคนก็จะมองว่าเป็นปฏิบัติการเชิงข่าวที่เป็นข้อมูลที่เป็นเท็จ
ค่ะ
ในขณะที่ทางโฆษกของทบเนี่ยก็พยายามอธิบายว่ามันก็มี ไอ โอ ในเรื่องของการชี้แจงทำความเข้าใจการทำงานของกองทัพอย่างในเรื่องวิบัติภัยหรือเรื่องชี้แจงอะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
คือ Twitter เนี่ยผมว่าต้องทำอะไรให้ชัดเจนกว่านี้หมายว่ามีจำนวน Account ถ้ามันมีอย่างที่ว่านะครับแล้วระบุมีข้อความที่เป็น ไอ โอ ที่ทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือว่า
เออมันหน้าตาบัญชีเป็นยังไง มันพูดเนื้อหาอะไรอะไร
หรือว่ามันเป็นอวตารเนี่ยชื่ออวตารยังไงอะไรเงี้ยผมว่าต้องมารายละเอียดมากกว่านี้เพราะเท่าที่อ่านเนี่ยนะครับอ่านแล้วเนี่ยมันมันคลุมเครือค่อนข้างมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่อนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกันหน่อยนะคะ วันนี้ติดเชื้อรวมทั่วโลกรายวันนะคะ สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์หลังจากมีการแพร่ระบาดเลยวันนี้ สามแสนสี่หมื่ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของอินเดียนะคะ อินเดียยังติดเชื้อสูงสุดรายวันนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ
อืม
แล้วก็ไปดูเสียชีวิตทั่วโลกนะคะ วันนี้เพิ่มขึ้นมา หกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ
ครับในส่วนของวันนี้นะครับก็อ่านข่าวในส่วนของอธิบดีกรมการแพทย์ครับคุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ออกมา ตั้งข้อสังเกตอะเพราะว่าท่านก็คงมองว่าถ้าปิดประเทศเนี่ยแล้วก็พยายามรักษาสถิติที่ว่ามันไม่มีการติดเชื้อในประเทศเลยเนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้าไปตั้งเป้าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่มันไม่ควรทำ
อืม
เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างแน่นอนแล้วทุกวันนี้นะครับผลกระทบจากโควิดก็ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับว่ามันควรจะต้องมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วไม่ต้องกังวลครับอาจารย์แกก็ให้ความมั่นใจครับว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมาตรการป้องกันเนี่ยนะครับตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็รับรู้แล้วก็ได้สรุปบทเรียนแล้วก็เชื่อว่าถ้าเปิดประเทศเนี่ยนะครับแล้วมันอาจจะมีอัตราการติดเชื้อที่มันไม่มากเกินกว่าในการที่จะควบคุมเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรกังวลจนเกินเหตุอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจครับเพราะว่าสถานการณ์ในภูเก็ตนั้นในปลายเดือนนี้ครับจะมีการรับนักท่องเที่ยวเนี่ยต่างชาติเนี่ยล็อตแรกเข้ามา
ค่ะ
ซึ่งก็คือสัปดาห์ละสาม flight flight ละร้อยกว่าคนแล้วทุกคนที่เข้ามาก็ต้อง กักตัวดูอาการ สิบสี่ วันนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่หมอสมศักดิ์แสดงความกังวลเหมือนกันว่าอย่าไปตั้งเป้าเฉพาะในเรื่องของการ ป้องกันโควิด
เออ มันมัน
ติดเชื้อ
มันต้องสมดุลกับเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ใช่ใช่ก็เป็นประเด็นที่อาจารย์สมศักดิ์ออกมามองในเรื่องนี้ไปดูในส่วนของ สถานการณ์ในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
อินโดนีเซียก็ยังเป็นอันดับหนึ่งนะครับขยับมา สี่พัน
ค่ะ
นะครับติดเชื้อสะสมเนี่ย สามแสนสองหมื่นสี่พัน ในขณะที่ฟิลิปปินส์นั้น สามแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับห่างกันเนี่ยหมื่นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วขยับกันอินโดนีเซียมากกว่าทุกวันวันละ สองพัน สามพัน นะครับในปลายสัปดาห์หน้าเนี่ยอินโดนีเซียน่าจะขยับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสถานการณ์ใน ในเมียนมานะครับวันนี้ขยับที่ หนึ่งพันสิบสอง ติดเชื้อสะสมก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ
แล้วอัตราการเสียชีวิตตอนนี้ในเมียนมานั้นเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ เนี่ยแหละครับในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาโดยมีอัตราการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเลขกราฟิกนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขการติดเชื้อ ที่เอามาให้ดูครับว่าเฉลี่ยตอนนี้ในช่วง สี่ วันนะครับห้าวันตั้งแต่วันที่ สี่ วันที่ สาม ตุลามาเนี่ย
ค่ะ
ก็เฉลี่ยถึงวันที่แปดเนี่ยครับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ต้นๆวันที่ เจ็ด ขยับไป หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
แล้วเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสิบสอง นะครับติดเชื้อสะสม สองหมื่นสองพัน เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ในเมียนมาครับยังรุนแรงอยู่นะครับในเมือง ย่างกุ้ง แล้วก็เมืองรัฐยะไข่นะครับ
แล้วก็ที่วิกตอเรียเองนะคะที่ล็อกดาวน์เข้มข้นเนี่ยก็สถานการณ์ก็ดีวันดีคืนต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ด รายนะคะยังคงต่ำ ยี่สิบ อยู่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต แปดร้อยเก้า รายค่ะ
ไปดูฝรั่งเศสหน่อยนะครับวันนี้สถานการณ์ในฝรั่งเศสนั้นต้องบอกว่าโอ้โหน่ากังวลเลยครับเพราะว่าเมื่อวานวันซืนนะครับขยับที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก
อืม
วันนี้ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูเส้นกราฟที่มาให้ดูนะครับเทียบกับระลอกหนึ่งนี่ฝรั่งเศสนั้นระลอกสองนี่มารุนแรงมากครับแล้ววันนี้ครับรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับโอลิเวียเวลันเนี่ยนะครับก็มีการ ประกาศครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับจะใช้มาตรการเข้มข้นที่เมืองสามเมืองใหญ่นะครับมีเมืองลียงมีเมืองแซงแซงเอเตียนนะครับแล้วก็เมืองลิวก็คือสามเมืองนี้ก็จะใช้มาตรการเข้มข้นเหมือนอย่างที่ปารีสกับมาเซโดนมาก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสั่งปิดบาร์ สถานที่เที่ยวกลางคืนกาแฟแล้วก็ร้านกาแฟนี่นะครับ ก็คือปิดไม่ให้มีการ ทำธุรกิจได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการมาตรการในการป้องกันป้องกันการแพร่ระบาดซึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขฝรั่งเศสก็บอกว่าสถานการณ์โควิดในห้าเมืองนะครับรวมถึงที่กรุงปารีสเนี่ยยังน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับแล้วก็บอกว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นทุกวันมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รักษาในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีอัตรามีอาการที่รุนแรงนะครับนอกจากนี้ครับก็มีรายงานด้วยครับว่าในโรงพยาบาลในกรุงปารีสครับประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับก็คือยกเลิกการลาพักผ่อน
อืม
ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เลื่อนการผ่าตัดที่ไม่สำคัญเนี่ยนะครับออกไป
ค่ะ
นอกจากนี้ครับก็คือเพื่อที่จะใช้เตียง ไอ ซี ยู ที่มีเนี่ยครับบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเตียง ไอ ซี ยู กว่าครึ่งหนึ่งในกรุงปารีสเนี่ยนะครับใช้รักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ค่ะ
จากฝรั่งเศสไปดูอังกฤษนะครับสถานการณ์ในอังกฤษก็ยังรุนแรงไม่แพ้ฝรั่งเศสครับในระลอกที่สองนั้นก็รุนแรงกว่าระลอกที่หนึ่งแล้ววันนี้อัตราการติดเชื้อของในสหราชอาณาจักรครับ ทะลุสูงสุดครับขึ้นไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
ห้าร้อยสี่สิบ นะครับจากจากที่ติดเชื้อสะสม ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน เสียชีวิตสะสม สี่หมื่นสองพัน ครับ
ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ทางตอนเหนือทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ยังเป็นสถานการณ์ที่บอริสจอนสันบอกครับว่าในสัปดาห์หน้านั้นอาจจะต้องมีมาตรการเข้มข้นนะครับอาจจะแบ่งเป็นสามอันดับก็คือระดับที่หนึ่งระดับที่สองระดับที่สามที่เข้มข้นสูงสุด แล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้เนี่ยในหลายเมืองครับที่มีความจำเป็นที่จะต้องประกาศมาตรการสูงสุดระดับสามซึ่งต้องดูนะครับว่าในต้นสัปดาห์หน้านั้นบอริสจอนสันจะมีมาตรการอะไรออกมานะครับและขณะนี้ก็มีการปรับลดเวลารวมถึงปิดสถานที่เที่ยวกลางคืนนะครับในหลายเมืองโดยเฉพาะทางตอนเหนือครับที่มีการระบาดค่อนข้างรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ อื นะคะเดี๋ยวเราดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะวันนี้ยอดตัดติดเชื้อสะสมรวมทั่วโลกอยู่ที่ สามสิบหกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน รายนะคะเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพัน รายค่ะส่วนติดเชื้อรายวันอันดับหนึ่งอินเดียเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดหมื่น รายตอนนี้สะสมอยู่ที่ หกล้านเก้าแสน คนนะคะส่วนของอันดับสองเป็นสหรัฐติดเชื้อเพิ่ม ห้าหมื่นหกพัน รายติดเชื้อสะสม เจ็ดล้านแปดแสน คนนะคะส่วนอันดับสามบราซิลติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นเจ็ดพัน รายอันดับสี่ฝรั่งเศสค่ะติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพัน รายและห้าอาร์เจนตินานะคะติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน รายในส่วนของเสียชีวิตอันดับหนึ่งเพิ่มขึ้นมายังเป็นอินเดีย เก้าร้อยหกสิบเจ็ด รายสูสีกับอันดับสองสหรัฐนะคะเสียชีวิตเพิ่ม เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายอันดับสามบราซิลเสียชีวิต เจ็ดร้อยสามสิบ ราย สี่อาร์เจนตินาเสียชีวิตเพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบสี่ รายและห้าเม็กซิโกเสียชีวิตเพิ่ม สามร้อยเจ็ดสิบแปด รายค่ะ
ส่วนอัตราผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับที่เคยอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดหก นะครับวันนี้อยู่ที่ สองจุดเก้า แล้วก็คาดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะลง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็บอกถึงความรุนแรงของ โควิดเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
อาจจะรุนแรงน้อยลงนะแต่ในยุโรปเนี่ยอัตราการเสียชีวิตก็ยังสูงอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงวัย
อืม ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าวิเคราะห์ถึงแนวทางการชุมนุมกันหน่อยเนื่องจากว่าวันที่ชุมนุมเนี่ยตรงกับวันที่จะมีขบวนเสด็จเพื่อไปประกอบพิธีที่วัดพระแก้วนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จะรับมืออย่างไรเตรียมพร้อมกันอย่างไรวิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ เรียกได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมประกาศแล้วนะคะว่า สิบสี่ ตุลาคมนี้ม้วนเดียวจบจะอยู่กันยาวๆจะไล่รัฐบาลและต้องมีการปฏิรูปสถาบันแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่น่ากังวลเลยก็คือความเคลื่อนไหววันนั้นเนี่ยตรงกับการมีการประกอบพระราชพิธีสำคัญนะคะในการถวายพระพระกฐินที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามและจะต้องใช้เส้นทางตรงนั้นเนี่ยที่กลุ่มม็อบเขาปักหลักชุมนุมกันทีนี้ในเรื่องของความพร้อมเองหลายคนก็กังวลนะคะเรื่องของความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ ใช่ตรงนั้นก็เป็นถือว่าเป็นเส้นทางเสด็จเลยนะเพราะต้องผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีเองพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็แสดงกังวลในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าในช่วงสถานการณ์อย่างนี้มันควรที่จะมาเคลื่อนไหวชุมนุมอะไรในลักษณะอย่างนี้หรือไม่เนี่ยก็เป็นก็เป็นข้อห่วงใยพร้อมยังยังตั้งข้อสังเกตถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาที่ปรับชื่อเรียกตัวเองเป็นกลุ่มคณะราษฎรหกสามอะไรนี่นะครับออกมาเคลื่อนไหวแล้วมีการประเด็นในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันเนี่ยท่านก็บอกว่าเอ๊ะไอ้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่นอกจากนี้ท่านยังได้แสดงความกังวลนะครับในเรื่องของการ
ค่ะ
ชุมนุมที่อนุสาวรีย์เนี่ยเพราะตอนเย็นวันนั้นในหลวงท่านก็เสด็จไปไปวัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะ บอกว่าเขามีแผนอยู่แล้วในการถวายความปลอดภัย และคงมีประชาชนออกมาเฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก จึงไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งใช้สถานการณ์ในช่วงนี้ซึ่งเป็นเวลาอันมงคล ทำกรรมดีก็ได้ดี ทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว ช่วงนี้เป็นช่วงพระราชทานผ้าพระกฐิน เขาทำบุญกันทั้งประเทศ มาทำลายบรรยากาศการกุศลได้อย่างไร ไม่ควรเลยโตโตกันแล้วค่ะ
ตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นประเด็นหนึ่งนุ่นที่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันจะใช้ตรงนี้สร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมาหรือไม่เนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ มีข่าวในเรื่องของในหลวงเนี่ยท่านจะต้องไปเสด็จผ่านตรงนั้น
ค่ะ
ก็เลยในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการหยิบประเด็นนี้มาพูดเหมือนกัน
อืม
ในขณะที่ในโซเชียลตอนนี้ก็มีการแสดงความเห็นกันเยอะนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเพจเป็นเว็บไซต์ของมาน้อยบุรพาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพจที่ต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ระดับหนึ่ง
อืม
กับฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ
แล้วตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจมากครับก็บอกว่าการนัดชุมนุมปกติเนี่ยจะนัดกันช่วงเย็นของวันหยุดแต่ครั้งนี้นัดชุมนุมวันพุธตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมง
อืม
มองอย่างไรมันก็มีเจตนาให้กระทบกับขบวนเสด็จโดยกล่าวหาว่าจงใจจัดให้มีขบวนเสด็จผ่านกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งเป็นเรื่องที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยโกหกนะครับ แล้วในมาน้อยบุรพายังเขียนต่อครับบอกว่าการพระราชพิธีเนี่ยจะต้องมีหมายกำหนดการล่วงหน้านานเป็นเดือนเพราะจะต้องมีการจัดเตรียมการพิธีมากมายจากหลายฝ่ายดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะจงใจให้ตรงกับการชุมนุมพอดี มีแต่การชุมนุมนั่นแหละที่ตั้งใจให้ตรงกับวันที่จะมีการเสด็จนะครับ
ค่ะ
เมื่อตั้งใจกันถึงขนาดนี้ฝ่ายความมั่นคงก็คงไม่มีทางเลือกเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระเกียรติยศก็คงต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม
ค่ะ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ที่ฟังได้เลยนะเพราะว่าพระราชพิธีเนี่ยต้องมีการเตรียมล่วงหน้าไม่ใช่อยู่ๆจะมาจัดอย่างที่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะให้มันมาชนกันตรงกับวันนั้น
อืม
แล้วเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยครับจริงๆก็ไม่ใช่เป็นสถานการณ์ที่ทุกปีก็มีการชุมนุมแหละแต่ปีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากลุ่มนักศึกษาและเรียกตัวเองกลุ่มกลุ่ม
ค่ะ คณะราษฎร
คณะราษฎรเนี่ยนะครับก็นัดชุมนุมใหญ่ในสถานที่ตรงนั้นแล้วก็เป็นเส้นทางเสด็จก็เป็นข้อกังวลเรื่องหนึ่งครับว่าเอ๊ะมันจะนำไปสู่ความวุ่นวายไหมหรืออย่างเป็นอย่างที่มาน้อยบุรพาตั้งข้อสังเกตอาจจะเป็นข้อมูลในสายฝ่ายความมั่นคงที่ว่าอาจจะเป็นมือที่สามที่หลายฝ่ายก็พูดกันว่ามีมือที่สามเนี่ยที่พยายามที่จะ
ค่ะ
มาใช้เหตุการณ์แล้วก็สร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความรุนแรง
ค่ะ อืม คือเส้นทางตรงนั้นนี่ชัดเจนเลยขบวนเสด็จก็ผ่านทางธรรมศาสตร์ไปแล้วก็ตรงไปตรงประตูวิเศษชัยศรีนะคะตรงวัดพระแก้วตรงนั้น
ครับ
อ่า เดี๋ยวติดตามสถานการณ์กัน ทีนี้ก่อนจะปิดเบรกนี้นะคะ เดี๋ยววิเคราะห์กันหน่อยเรื่องของรายงานจากทาง Twitter นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีคำชี้แจงจากทางรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณบีพุทธิพงศ์ด้วย
คือคุณบีเนี่ยตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่แสดงความแปลกใจเพราะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางกระทรวง ดี เอส เนี่ยทำเรื่องไปที่โซเชียลเนี่ยนะครับหลายหลายด้วยกันใช่
อ่าแพลตฟอร์มต่างๆ YouTube Facebook Twitter ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง ดี เอส เนี่ยก็มีการติดตามพวกที่ใช้เฟซอวตารนะครับก็คือใช้ชื่อปลอมใน Facebook ซึ่งจะมีมากเลยแล้วก็มีใน
ค่ะ
Twitter นะครับมีใน YouTube แล้วก็โพสต์ข้อความในลักษณะของ fake news หมิ่นจาบจ้วงเนี่ยนะครับแล้วคำสั่งศาลเนี่ยก็มีคำสั่งศาลออกมา รวม Account ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สองพัน กว่า Account
ค่ะ
มีการยื่นไปให้ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter เนี่ยนะครับรวมถึง เพจทั้งหลายที่มีเนื้อหาในลักษณะของการหมิ่นประมาทจาบจ้วงเนี่ยครับ
อืม
ที่ผ่านมาก็มีการลบ Account ส่วนนี้ไปได้เยอะ
ค่ะ
รวมถึงในส่วนของ Twitter แต่บางส่วนนะครับ Twitter ก็ไม่ได้ลบทั้งหมด
อืม
แล้วอยู่ๆเนี่ยครับ Twitter ก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับเป็นการตอบโต้เอาคืนในส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ยมันมี Account ในลักษณะที่เป็น ไอ โอ ของกองทัพออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งคุณบีพุทธิพงศ์ก็บอกว่าที่แปลกใจเขาเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใน
ค่ะ
Twitter เองเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีการลบ Account ที่ทางศาลเนี่ยมีคำสั่งในเรื่องนี้ให้มีการลบนะครับแล้ววันที่
อืม ค่ะ
สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับทาง Facebook เนี่ยนะครับก็อุทธรณ์ในคำสั่งศาลที่ให้ Facebook เนี่ยปิด Account ปิดหน้า Facebook ในลักษณะที่มีเนื้อหา Fake News จาบจ้วงเนี่ยนะครับจำนวนมากเลยซึ่ง
ค่ะ
สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับก็ต้องติดตามดูกันครับว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยในเรื่องนี้ยังไงต่อคำอุทธรณ์ของทาง Facebook ครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาเกาะติดสถานการณ์การเมืองในต่างประเทศวิเคราะห์กันหน่อยเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐติดตามช่วงหน้าค่ะ กลับมาช่วงนี้วิเคราะห์ถึงแนวทางทิศทางนะคะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะก็คือเลือกตั้งผ่านทางไปรษณีย์เพราะเรื่องของโควิดด้วยแต่ขณะเดียวกันเรื่องของการดีเบตเนี่ยเดิมทีกำหนดไว้สามครั้งดูเหมือนว่าจะยุบนัดของวันที่สิบห้าตุลาคมแล้วไปอีกทีนึงคือดีเบตรอบสามก็คือวันที่ยี่สิบสองตุลาคมเลย
ครับเพราะว่าเที่ยวนี้นี่ทรัมป์ก็เคยตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ครับกังวลกับการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็มาพูดในเชิงว่ามันอาจจะมีการโกงกันเนี่ยซึ่งซึ่งไปหย่อนบัตรก็ยังมีอยู่
อืม ค่ะ
ไปรษณีย์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ว่าทรัมป์ก็เหมือนกับกังวลในเรื่องนี้แล้วพูดออกมาก่อนหน้านี้ว่ามันอาจจะทำให้มีการโกงกันได้ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้ก็ถูกตีตกไปนะครับก็มีการชี้แจงว่าจริงๆการโหวตทางไปรษณีย์เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างปลอดภัยเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่เป็นอย่างที่กังวลแต่ว่าสถานการณ์ที่น่าสนใจก็คือเมื่อวานนี้ครับทางคณะกรรมการเลือกตั้งที่จัดการดีเบตอภิปรายกันเนี่ยนะครับกำหนดให้มีการอภิปรายสองฝั่งเนี่ยครับครั้งที่สองเนี่ยในวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากทรัมป์เนี่ยนะครับติดโควิดทางคณะกรรมการเนี่ยก็เลยเห็นว่าการให้มาดีเบตกันซึ่งซึ่งหน้าอย่างเงี้ยก็
อืม
ไม่ควรทำเพราะมันอาจจะทำให้ติดเชื้อได้ก็เลยให้มีการดีเบตออนไลน์โดยที่ผู้ดำเนินการเนี่ยจะอยู่ที่ไมอามี่
อืม ค่ะ
ในขณะที่ทรัมป์กับทาง
ไบเดน
ไบเดนเนี่ยนะครับก็อยู่อยู่กันคนละที่ ปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยไม่สบายใจกับการดีเบตลักษณะอย่างนี้
ชอบ face to face มากกว่า
แล้วก็ยกเลิกไป ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าในการดีเบตครั้งแรกเนี่ยนะครับก็เป็นสีสันในลักษณะที่ทรัมป์เนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับ แล้วแนวโน้มตอนนี้เนี่ยคะแนนนิยมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไบเดนนั้นขึ้นมานำทรัมป์ ในเจ็ดแปด
หลายจุดแล้วนะคะ
จุดนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูตรงนั้นนะครับ ไปดูคะแนนการเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ ปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยนะครับฮิลลารีคลินตันเนี่ยชนะคะแนนรวมครับ ได้คะแนน popular vote หรือคะแนนทั้งหมดเนี่ยนะครับมากกว่าทรัมป์เนี่ยสองล้าน
ค่ะ
แต่ว่าการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคะแนนทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นเลือกประธานาธิบดีเพราะว่ามันจะต้องไปดูคะแนนในแต่ละรัฐนะครับ
อืม
แล้วก็คะแนนที่ออกมาในการเลือกตั้งถ้าแยกเป็น popular vote เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นคะแนนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสามร้อยหก
ค่ะ
กับคะแนนของ ฮิลลารีคลินตันเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง
อืม
แล้วตัวพื้นสีแดงที่เห็นนี่นะครับก็คือเป็นรัฐในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับที่ Electoral College เนี่ยนะครับหรือคะแนนผู้เลือกตั้งเนี่ยในส่วนของ Republican นะครับสีแดงเนี่ย ที่ที่ Republican ชนะ
อา
ส่วนสีน้ำเงินนั้นก็เป็นพื้นที่ที่เดโมแครตเนี่ยนะครับชนะ
Democrat ค่ะ
แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับจำนวน Electoral College ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ห้าร้อยสามสิบแปด
อืม
กึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
คนที่จะชนะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยครับจะต้องได้เสียงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ และในครั้งนั้นเนี่ยนะครับทรัมป์ก็พลิกชนะในหลายรัฐนะครับ
อา
ไปดูเดี๋ยวไปดูคะแนนของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่มีการติดตามในเรื่องนี้ หลังจากที่มีการโหวตอภิปรายในวาระในรอบที่หนึ่งไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นรายงานของทาง บี บี ซี นะครับที่บอกว่าไบเดนเนี่ยนะครับได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์นี่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ทิ้งชนะกันก็เกือบ เจ็ดแปด จุดนะครับ หมายความว่าบวกลบกันนี่นะครับ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะมาก
ค่ะ
ในส่วนของ ซี เอ็น เอ็น นะครับก็ให้ไบเดนเนี่ยชนะที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทรัมป์นี่อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีเพจของ ไฟว์ สามแปด นะครับซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับติดตามการเลือกตั้งในสหรัฐโดยเฉพาะเนี่ยนะครับแล้วก็ผลออกมาเนี่ยนะครับก็บอกว่าไบเดนเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทรัมป์นี่อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับซึ่งในกราฟิกอันนี้ไม่ใช่อันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูมันจะมีกราฟิกอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น
เป็นกราฟสองเส้นนะคะ
ในส่วนของเส้นสองเส้นขนานนะครับซึ่ง R เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเพจของ ไฟว์ ห้าสามแปด ก็คือ ห้าสามแปด ที่เป็นจำนวนของ
เก้าอี้
Electoral Electoral College นะครับ
ค่ะ
แล้วมีการวิเคราะห์ครับว่าหลังการอภิปรายรอบแรกไปเนี่ยคะแนนของไบเดนเนี่ยนะครับมากกว่าทรัมป์ขึ้นมา สอง จุด จากเดิมมีอยู่ที่ เจ็ด จุดนะครับ ก็เพิ่มเป็น เก้าจุดแปด อันนี้ก็เป็นคะแนนที่ขณะนี้เนี่ยครับคะแนนของไบเดนเนี่ยถูกมองว่าเหนือกว่าทรัมป์
ค่ะ อืม
เจ็ดถึงแปด จุดนะครับ
ค่ะ
ไปดูในส่วนของ ห้าสามแปด เช่นกันนะครับ ที่ทำกราฟิกเป็นภาพของแต่ละรัฐ ห้าสิบ รัฐ ทั่วประเทศนะครับ แล้วในส่วนนี้ครับมีการประเมินหรือว่ามีการวิเคราะห์จาก ห้าสามแปด นะครับ บอกว่าขณะนี้เนี่ยไบเดนเนี่ยนะครับได้เสียงในพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ รวมจำนวน Electoral College เนี่ยนะครับหรือคะแนนผู้เลือกตั้งในแต่ละรัฐเนี่ยเกิน สองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
นะครับ เราก็จะดูนะครับในสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าอ่อน สีน้ำเงินอ่อนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ในส่วนของเดโมแครตชนะครับ
ค่ะ
ในส่วนสีแดง สีแดงอ่อนและสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ริพับลิกันชนะ
ค่ะ
แล้วในพื้นที่สีน้ำตาลเนี่ยนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบหก ที่นั่งนะครับที่เป็น Electoral College เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของรัฐโอไฮโอมีมีสามสี่รัฐนะครับ มีโอไฮโอแล้วก็มี
มี
นอร์ทแคโรไลนานะครับมีจอร์เจียแล้วก็มีไอโอวานะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ยังมีการสู้รบกัน แข่งขันกันดุเดือดนะครับ แต่ว่าในสี่รัฐ swing state ที่สำคัญนะครับ ก็คือที่ผมกาไว้สีเหลืองที่เห็นเนี่ยนะครับ จะมีสี่รัฐตอนบนครับ จะเป็นวิสคอนซินนะครับ ทางฝั่งขวานั้นจะเป็นมิชิแกน
ค่ะ
แล้วก็มี พี เอ ก็คือฟิลาเดลเฟียครับ
ค่ะ
สามรัฐนี้ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นสามรัฐที่ริพับลิกันเนี่ยเฉือนชนะไปฉิวเฉียดเลย
อืม
แล้วก็เป็นสามรัฐที่ทำให้พลิกสถานการณ์การเลือกตั้งในครั้งนั้นทำให้ทางคลินตันเนี่ยนะครับแพ้การเลือกตั้งในครั้งที่แล้ว
อืม
ในขณะที่อีกรัฐหนึ่งครับที่เป็น swing state อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือรัฐฟลอริดา ซึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ทาง เว็บไซต์ของ ห้าสามแปด เนี่ยก็วิเคราะห์ออกมาครับว่าในรัฐมิชิแกนในวิสคอนซินแล้วก็ฟิลาเดลเฟียนั้นที่มี ที่นั่งอยู่นะครับในส่วนของ ฟิลาเดลเฟียนั้นไอ้เพนซิลเวเนียโทษครับมี ยี่สิบ นะครับฟลอริดามี ยี่สิบเก้า มิชิแกนมี สิบหก แล้วก็วิสคอนซินมี สิบ เนี่ยนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีการประเมินครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะแตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เพราะว่าขวามือที่เห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นครับว่าที่ฟลอริดานั้นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วทรัมป์ชนะแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีการวิเคราะห์ออกมาว่าไบเดนนั้นจะพลิกกลับมาชนะ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด ต่อ สี่สิบสี่ ครับ
อืม
ในส่วนของมิชิแกนครับที่มี Electoral College สิบหก ที่นั่งเนี่ยนะครับไบเดนชนะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับทรัมป์ชนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเพนซิลเวเนียครับไบเดนชนะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทรัมป์ชนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นทรัมป์ชนะแค่ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายครับคือวิสคอนซินที่มี Electoral Vote สิบ ที่นะครับ สิบ คะแนนเนี่ยครับไบเดนได้ สี่สิบเก้าจุดห้า ทรัมป์ชนะ สี่สิบสี่ ครับเหนือกันอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในขณะที่การเลือกตั้งครั้งที่แล้วทรัมป์ชนะไปแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่รัฐนี้ก็คือ swing state สำคัญครับที่นักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศนี่นะครับให้ความสำคัญกับสี่รัฐนี้มากแล้วก็มองว่าในการเลือกตั้งที่จะมีวันที่สามพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งสี่รัฐเนี่ยจะกลับมาเป็นของเดโมแครตแล้วก็ทำให้ไบเดนเนี่ยนะครับชนะการเลือกตั้งในวันที่สามนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าการคาดการณ์นั้นจะเป็นไปในทิศทางนี้หรือไม่เพราะว่าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นโพลก็ออกมาคลินตันเนี่ยชนะทรัมป์เนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ครั้งนี้นะครับไบเดนเนี่ยเหนือกว่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ซึ่งคนก็มองว่าเนี่ยจะเป็นจุดพลิกเปลี่ยนและทำให้ไบเดนนะครับกลับมาชนะการเลือกตั้งในวันที่สามพฤศจิกายน
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี